สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระยอดขุนพลลพบุรีพิมพ์มารวิชัยโพธิบัลลังก์เนื้อดินเผาจัดเป็นพระยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งโดยมากแล้วเราจะพบเห็นพิมพ์สมาธิโพธิบัลลังก์นะครับผมที่องค์พระจะมีกลองพระศอแต่สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์ที่มีสังฆาติแล้วก็เป็นมารวิชัยด้วยนะครับแต่ว่ามีบัลลังก์แล้วก็ปกโพพฤกษ์ในฟอร์มที่คล้ายกันถือเป็นพระพิมพ์ในยุคลพบุรีที่มีพุทธศิลป์ที่อลังการมากนะครับพุทธลักษณะโดยรวมจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาดูพุทธลักษณะพุทธศิลป์ของพระยอดขุนพลพิมพ์ปกโพธิ์บัลลังก์องค์นี้นะครับ องค์พระก็จะเป็นพระปรางมารวิชัย วางพระหัตถ์ข้างหนึ่งไว้ บนหน้าตักนะครับพระหัตถ์อีกข้างหนึ่งวางไว้บนพระเพลา ปลายนิ้วจรดรัตนบัลลังก์ที่เป็นบัลลังก์ดอกบัวนะครับผมบัลลังก์ด้านล่างก็จะเป็นพระแท่นแบบ กษัตริย์เขมรนะครับ ซุ้มประภามณฑลนะครับผมตีกรอบ รอบองค์พระแล้วก็รอบพระเศียรนะครับแล้วก็ด้านนอกนี่จะเป็นกิ่งเถาโพนะครับนี่ฮะ ย้อยลงมาด้านข้างทั้งสองทั้งสองข้างนะครับผมวางองค์ประกอบศิลป์แบบ สมดุลยภาพนะครับผมนะฮะ อีกด้านข้างก็จะเป็นกิ่งโพแล้วก็ใบโพนะครับผมสอดประสานแล้วก็วาง รูปลักษณ์ได้อย่างลงตัวนะครับผมศิลปะนี้เรียกได้ว่าอลังการมากนะครับพระพุทธรูปสวมกระจังหน้าแบบกษัตริย์นะครับผมมี ครอบด้านบนนะครับผมเป็นแบบฝาละมีนะครับผมเป็นฝาละมีปลายยอดแหลมนะครับ องค์นี้ที่นำมาปลายขององค์พระนะครับผมจะแตก จะแตกหักออกไปนะครับผม เชื่อว่าก็จะเป็นประมาณว่ายอดแหลมเหมือนกันนะครับผมแต่องค์นี้ชำรุดหักออกไปนะครับ พุทธศิลป์นี้เรียกได้ว่าอลังการมากๆนะครับ ตามที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมโดยมากเราจะพบ ที่เป็นพิมพ์สมาธินะครับผมแต่ต่างกันตรงที่องค์นี้เป็นปางมารวิชัยแล้วก็ มีสังคติ พาดที่บ่าขวานะครับผม นะฮะ องค์ที่เป็นพิมพ์สมาธิจะมีเป็นกลองพระสอนะครับผมตามแบบของ ศิลปะแบบบายนนะครับผมแล้วก็เป็นสวมหมวกแบบ ออกแนวคล้ายๆกับจีโบนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีกลองพระสอนะครับผมเป็นสังกติพาดลงมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะด้านหลังองค์นี้ เรียบนะครับผมมีการ แต่งเกลี่ยแต่งอย่างเรียบนะครับผมก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับผมปะปลายนะครับ นะฮะ ปลายยอดจะ หักนะครับผมน่าเสียดายมากนะครับความหนาขององค์พระก็ กดพิมพ์ได้อย่าง เหมาะเจาะลงตัวนะครับผมไม่บางไปไม่หนาไปนะครับผมพอดีครับ เดี๋ยวเราจะชมภาพรายละเอียดใน ส่วนขยายของ เนื้อในขององค์พระนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลงกล้องส่องผิวกันแบบคร่าวๆนะครับผม ว่าผิวพระ มีลักษณะเป็นแบบไหนบ้าง นะเห็น เวลา รอยพิมพ์นะครับผมช่วงระหว่างรอยต่อจะเห็น รอยเหี่ยวย่นนะครับผมเกิดจากน้ำที่ระเหยตัวไปขณะที่ ใช้ ไฟในการเผานะครับผม นะฮะจะมีรอยเหี่ยวย่นแล้วก็จะมี จุดดำๆนะครับผมปะปลาย ทั่วไปเขาก็เรียกว่าลาลักษณ์นะครับผมตลอดจนถึงละอองคราบกรุนะครับที่ ติดอยู่บนผิวพระนะครับ ผิวพระมีความแห้งฮะ พระพักตร์เป็นรูปไข่นะครับผมองค์พระสวมกระจังหน้านะครับ พระเกศเป็นแบบฝาละมีนะครับ พระเนตรเหลือบต่ำ จมูก จะโด่งแล้วก็ป้านนะครับผมแต่ว่าองค์นี้ จะสึกไปหน่อยนึงครับผม ครับ พระโอษฐ์ก็จะแบะแย้มส่วนเล็กน้อยนะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีการแต่งนะฮะจะเห็นรอยนิ้วมือนะครับผมแล้วก็มีลาลักษณ์ขึ้นเป็นจุดเล็กๆนะครับผมปะปลายนะครับ โดยมากแล้วก็ คนที่เก็บสะสมพระกรุส่วนใหญ่ก็ไม่เน้นพระองค์ใหญ่มากนักนะครับผมเพราะว่าเวลาอาราธนาเลี่ยม เพื่อที่จะ แขวนนะครับผมหรือพกพาติดตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมทำให้พระกรุที่มีขนาดใหญ่นะครับจะไม่ได้ รับความสนใจมากนักนะครับ มีผลเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าราคาในการเก็บสะสมด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้ องค์พระนะครับผมเวลาที่จะเปลี่ยนมือของคนที่เก็บสะสมนี่ก็ทำให้ สามารถเข้าถึงได้นะครับผมถ้าคนที่เสพพุทธศิลป์ทั่วไปนี่ก็ พระที่มี ขนาดใหญ่แล้วก็พระที่แตกหักชำรุดนี่ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับเพราะว่านำมา ศึกษา นำมา ส่องลงกล้องส่องขยายได้อย่างเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าพระราคาจะไม่สูงเหมือนกับพระองค์เล็กๆนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นรอยแตกในส่วนยอดนะครับผม ถ้าพระสมบูรณ์นี่ก็ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ได้มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องราคามากนักนะครับเพราะว่าพระที่นำมา แชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆก็อย่างที่เห็นนะเป็นพระขนาดเครื่องขนาดใหญ่นะครับผม แต่ว่าพุทธศิลปะนี่ก็ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับบ่งบอกถึง ยุคสมัยบ่งบอกถึงศิลปวัฒนธรรมว่าถึงขีดสุดจริงๆนะครับผมของศิลปะนะฮะเพราะว่าการจัดวางองค์ประกอบศิลป์นี่ ทุกวันนี้นี่ จะหาช่าง เราต้องนึกย้อนกลับไปนะครับผมว่าในสมัยหลายร้อยปีก่อนนะครับผมช่างศิลป์นะครับผมแกะพิมพ์ได้ถึงขนาดนี้นะครับ อย่างในทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะเพราะมีอุปกรณ์ในการ ช่วย เยอะแยะนะครับผมช่างศิลป์เก่งๆก็มีโรงเรียนมี การเรียนการสอนกันอย่าง ทั่วถึงนะครับผมแล้วก็ ถือได้ว่ามีคนเก่งเยอะนะครับผมแต่ว่าในอดีตนี่เป็นการสอนกัน ระหว่าง ครูแล้วก็ศิษย์ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพุทธศิลป์ที่จะ หาได้ใน พระเครื่องนะครับผมของ เมืองไทยนี่ ศิลปะอลังการขนาดนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะ มีให้เห็นได้บ่อยๆนะครับผมนี่ฮะ ก็เป็น อีก พระพุทธรูปหนึ่งนะครับผมที่นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ